สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับช่อง lookapad channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุตรดิตถ์วันนี้นะคะมาเดินป่าค่ะ ตอนนี้เราแวะกันอยู่ที่ตลาด ป่าแดง เปิดกันที่นี่เลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าหลับกันมาหลายตื่นมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30แล้ว เดี๋ยวเราเจอกันที่อุทยานภูสอยดาวนะคะอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวแล้วนะคะ คนเยอะมากๆเลย แล้วก็นี่แดดเปรี้ยงเลยจ้ะ เห็นไหมรถตู้บานเลย คนก็เยอะ เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะเก็บของกัน จะดูของด้วยว่าหนักมากไหม ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่เข้ามาจาก สถานที่ลงทะเบียนนะคะ ซึ่งพี่ที่มาด้วยกันเนี่ยเขาก็จะ walk in มาเขาก็จะไปที่จุดลงทะเบียนนะ แล้วตอนนี้เราก็คือนั่งรถตู้มาข้างใน เดี๋ยวเราให้ดูนะ นั่งรถตู้มาข้างในนี่ เรานั่งรถตู้มาข้างในนะคะ เพราะว่าข้างนอกจุดลงทะเบียนเนี่ยคนเยอะมากๆ แล้ววันนี้นะคะก็ดีใจมาก ได้เจอพี่หลุยส์สกอตกับพี่นุ่นลมิดาด้วย เดี๋ยวเราเอารูปภาพให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน แล้วก็มานะคะ นี่น้ำตก ก็ น้องลูกหาด ข้างนี้นะคะจะเป็นร้านขายของแล้วก็ร้านกาแฟ แต่ตรงนั้นเป็นที่ที่เราเข้าไปนะ แต่ว่าเรายังเข้าไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้บัตรลงทะเบียนนะคะ ใน ระหว่างนี้นะคะ ก็นั่งรอพี่เขาลงทะเบียนอยู่ข้างนอก ซึ่งแบบ ตอนนี้อากาศเริ่มไม่ร้อนและเริ่มจะเย็นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ร่วมลุ้นกันว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะทรหดแค่ไหน เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนนี้เริ่มเดินแล้วนะคะ นี่ชั้นที่1ภูสอยดาว แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ทรหดไหมไม่รู้ ตามไปดูค่ะ
ค่ะ เข้ามาก็จะเจอน้ำตกสวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะเจอป้ายนี่เลยจ้ะ 6.5 กิโลนะคะ ระยะทางเดินเท้าของเรานะคะ เพื่อขึ้นไปสู่ภูสอยดาวนั่นเอง นี่เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ มาเดินเห็นบันไดไหม ชันชันอ่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้ทางถือว่ายังสบายอยู่นะ อ่ะ ตาเราบ้างแล้ว เป็นไง แม่สาวกางเกงแดงจ้า แต่งตัวยังกับอาม่า หิ้วข้าวอีก2ถุง
เราข้ามสะพานนี้มานะคะ นี่ แล้วเราก็เดินขึ้นไปต่อ เราเดินมาจากสะพานนั้นนะคะ กรอบแกรบมากค่ะทุกคน กี่กิโลคะ
35 ครับ
โอ้โห สุดยอด ณ ตอนนี้นะคะ ยังไม่ถึง1โลเลยค่ะ คนไม่ออกกำลังกายอย่างเรานะคะ จะ 6.5 จะรอดไหม แต่ขึ้นมาแล้วก็ต้องรอดนะทุกคน ตอนนี้ฝนไปปล่อยแล้วนะคะ บรรยากาศกำลังได้ทุกคนเห็นเหงื่อไหม เอาเรื่องเหมือนกันนะคะทุกคน ใครคิดจะมานะ ไม่ต้องออกกำลังกายมาก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยจ้ะ มาเหนื่อยเอาดาบหน้า ไปต่อ ตอนนี้เราถึงเนินแรกแล้วนะคะ เนินส่งญาติเพิ่งถึงเนินแรกนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เรายังเหลืออีก4เนิน ได้นั่งพักแค่แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ร้อนมากค่ะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศก็ดีอยู่นะ เหมือนฟ้าฝนแกล้งเรานะคะ ฝนไปปรอยเลยตอนนี้ ระยะทางอีกยาวไกล สู้ๆ ไป นั่งพักกินช็อกโกแลต ไม่ไหวแล้วค่ะดูสภาพเหมือนอาบน้ำเลยอะ เปียกไปหมด ตอนนี้ฝนไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่เนินที่2แล้วนะคะ เนินปราบเซียน ปราบเซียนจริงไหม ไปค่ะ ลุย ทุกคน นี่ขนาดเนินที่2นะ ค่อนข้าง ก็จะโหดนิดๆ เมื่อกี้เนินส่งญาติก็ส่งจริงๆ ส่งซะ เยอะเชียเนินปราบเซียน เราจะเป็นเซียนนะคะวันนี้ ดูสิ โอ้ สวยมาก ไปกันต่อค่ะ
มาจ้าแวะพักกันบ้างแม่สาวกางเกงแดง
ตอนนี้เหลืออีก 4 กิโลนะคะ ตอนนี้เรานั่งพักนะคะ กินข้าว เหลืออีก3 กิโลครึ่ง เฮ้ย โอ้ย สายเพื่อนร่วมทางด้วยสิ
เป็นจุดแวะพักนะคะ เห็นไหมพี่ๆลูกหาบแล้วก็พี่ๆคนอื่นนะคะ ที่มาร่วมทริปก็จะแวะกินข้าวกัน ส่วนเรานี่ เป็นไงล่ะหิวจัด เดินมาหลายกิโลละ กินข้าวสักหน่อย อ่ะ กินไป กินไป เริ่มอิ่มละ
เหมือนฝนจะลงนะคะ ตอนแรก ใส่ชุดอย่างดี ฝนไม่ตกแล้ว ไปต่อค่ะ ไปกันต่อนะคะ เหลืออีก3 กิโล เมื่อกี้แวะ3 โลครึ่ง เหมือนเดินมา3 โลเลย แล้วก็ยัง3 โลอยู่นะคะ ไปกันต่อค่ะ มีแรงเป็นพักๆ อย่าหาทำนะคะ
ตอนนี้เราถึงเนิน ป่าก่อแล้วนะคะ ระดับความสูง 850 เมตร เป็นไงคะ ใกล้แล้ว ใกล้ตาย เพิ่งถึงเนินที่3เอง เหลืออีก2เนิน สู้ๆ ไปจ้า ไปกันต่อนะคะ เป็นไงธรรมชาติท้องฟ้าเมฆสวยมาก นี่เลยทางเดิน อันโหดร้ายของเรา แต่อันนี้ยังสบายอยู่นะ แต่ไปเรื่อยๆนี่สิ ตุยไหมอ่ะ โอ้โห โอ้โห เดินไปจ้ะ เดินไป ตอนนี้เราถึงเนินที่4กันแล้วนะคะ เนินเสือโคร่ง ไปจ้ะ เดินต่อเข้าเนินที่4นะคะ
หนทางอีกยาวไกล ทุกคนมันไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะคะ กับการมาเดินป่าโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าเราจะตุยแล้วค่ะ ถ้าเราเดินถึงเนินมรณะนะ เราก็จะตุยแล้วนะคะ ไกลมาก สภาพไม่ไหวละ อุ้ยแต่ขนตายังฟิงๆอยู่นะ ไปค่ะ หนทางจะยาวไกลแต่เราต้องสู้นะคะ อีกประมาณกิโลครึ่ง ถึง2 กิโล ไป อีฉันเดินขึ้นมาได้ยังไงคะอีฉันมาจากตรงนู้นเลยค่ะ โอ้โห ไปค่ะ โอ๊ย
ดีมาก สู้ๆค่ะ ขึ้นไปอีกเยอะๆ
เราสุดทางที่ มันชันมากๆมาแล้วนะคะกับเนินมรณะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หอบมากคือเหลืออยู่คนเดียวละตอนนี้คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วค่ะฝนก็ตกนะ เหนื่อยมากค่ะทุกคน แต่เราก็ต้องสู้นะคะ แต่ผ่านมาเนินเมื่อสักครู่นะแบบ เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงตอนนี้ซึ่งแบบพี่ลูกหามาด้วย คุณลุงเก่งมาก เอาละค่ะ ไม่รู้อีกไกลไหม ไม่มีบอกแล้วนะคะตอนนี้ เหมือนธรรมชาติบำบัด ดูสิทุกคน
ถึงลานสนแล้วนะคะ ผู้พิชิตนี่ลานสนภูสอยดาว แล้วเราก็เดิน
เอากว่าจะเดินถึง
ไปกันต่อนะคะ
ใส่เสื้อกันฝนมา
เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนะคะ
และแล้วเราก็มาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังช่วยกันกางเต็นท์อยู่ค่ะ กางไปบ่นไปกางไปบ่นไป และแล้วเราก็ได้แล้วนะคะ ฝนก็ไปปลอยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าช่วงที่นอนกลางคืนเนี่ย ฝนไม่ตกเลย สบายมากอากาศดี
ข้าวไข่เจียวไปก่อนจ้า หิวมาก
ตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กำลังจะไปดู พระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะทุกคน มื้อเย็นของเรานะคะ
จุ่มแล้วก็ตักไปเลย ถุงที่ใส่แก้วอยู่ข้างๆปากเผ็ดนะเผ็ดนะไปหมดซองเลยนี่เอาไปกิน ลองชิมก่อนแล้วกันตัดถุงใส่
ข้าวเย็นค่ะ
ผมบอกว่าอร่อย
เนื้อกรอบๆด้วย นี่มันกรอบๆยังกินอีกไหมต้องเติม เอาง่ายเดี๋ยวเติมอีกชุดหนึ่งแล้วก็พอปิด เติมอีกเหรอใครกินนะจะกินอ่ะ
กินข้าวต้องกินหวานนะคะ
เป็นค็อกเทลมะพร้าว
เช็ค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 
เหมือนเขย่าเซียมซีเลย
อุ้ยอุ้ย โยนด้วยอุ้ย
ตื่นแล้วนะคะ เวลาประมาณเกือบ6 โมง โอ้ย
เรากำลังจะไปแปรงฟันนะคะ อันนี้ต้องตักน้ำเองนะจากลำธาร
เราต้องแบกกระมังนะคะ เพื่อที่จะไปตักน้ำที่ลำธารเพื่อที่จะไว้เข้าห้องน้ำตรงนู้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่เขากองไว้แล้วนะคะ เราก็มาเปิดแทงได้เลยทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากินข้าวเช้ากัน มีข้าวต้ม มีสุกี้ มีขนมปัง ทานมนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย
ตอนนี้เราเดินกลับกันแล้วนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องเดินไปตรงนู้นนะคะ เห็นไหมทุกคน นู้นพี่หลุยอยู่นู่น
ทางมันทรหดมากเลยนะคะ ตอนที่เราลงนี่เลย เราเป็นแบบนี้เกือบกิโล คุณพระ
เนินมรณะนะคะ เนินที่5
ลงมาแล้วนะคะ จากทางชันแวะดื่มน้ำหน่อย แวะเล่นน้ำตกนิดนึงนะคะ น้ำเย็นมาก กลัวจะไม่ได้เล่นนะคะ ก็แวะล้างตัวกันนิดนึง ล้างกางเกง ล้างรองเท้า ล้างหน้า ล้างเสื้อนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก
ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย เพราะว่าระหว่างทางนะคะ เราเกิดฝนตก แล้วไม่ได้ตกแบบมันตกแบบ อันตรายนิดนึง มันตกแบบแฉะ แฉะแล้วก็ ถนนที่เราเดิน ดินที่เราเดินเนี่ย มันลื่นมาก แล้วเราเมื่อสักครู่เราก็แวะเล่นน้ำตกด้วยนิดนึง จริงๆอะทุกคนมันลื่นจริงๆ เพราะเราอะลื่นมาแล้วรอบหนึ่ง จ้ำโบ๊ะเลย พอลื่นปุ๊บแล้วไงไหม พอเราลื่นปุ๊บเราหันเนี่ย มีใครอยู่ข้างหลังปะ ดีนะที่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังอะไม่งั้นนะ ล้มไม่เท่าไหร่ เขิน เขินจริงๆค่ะ มา เราก็ ใกล้จะถึง ปากทางเข้าแล้วอีกไม่นาน เพราะว่าเราตอนที่เดินมาเนี่ยเดินมาสักพักแล้วไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าฝนตกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูทางสิทุกคน แกมันแฉะมาก แล้วมันลื่นมาก ดู
คือ แบบชุ่มฉ่ำอะแต่ตอนที่เราเดินมา ตอนที่ฝนตกอะมันยิ่งกว่านี้นะคะทุกคน มันเป็นทางชันแล้วมันต้องปีนลงอะดูดิ ดูดิ มีคนลื่นไปแล้วนะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม วันนี้รอปอพาทุกคนมาลำบากนะคะ จะบอกว่า สนุกมาก
วันนี้ก็2 วัน 1 คืนนะคะ กับ ภูสอยดาว อุตรดิตถ์ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ขากลับก็เจอ ฝน เอาเนาะทริปนี้คือรอปอพามาลำบากนะคะทุกคนลื่นอีกแล้ว แป๊บนะ ทุกคนเราถึงปากทางเข้าแล้ว เย้ เดี๋ยวเราจะมา ตอบบทสรุปให้ ของคลิปแรกของเราในคลิปนี้ เจอกันตอนอาบน้ำเสร็จค่ะ บ๊ายบาย
เราก็จะสรุปนะคะภูสอยดาวทริปแรกของเราในวันนี้นะคะไม่ใช่สิ2 วันเนาะก็ ขาไปนะคะ ทางอุทยานเนี่ยบอกว่า 6.5 แต่ว่าเราจับได้นะคะประมาณ 9 กิโลกว่าๆถึง 10 กิโลแล้วก็ ระยะทางนะคะคนทั่วไปนะคะจะเดิน 4-6 ชั่วโมงนะคะเมื่อวานรอปอทำไปได้ 5 ชั่วโมงครึ่งไปเลยเดินตั้งแต่นะคะ 11 10โมง50 10โมงครึ่งจนถึง4เกือบเกือบ4โมงเย็นนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะแล้วก็ขากลับนะขากลับจะบอกว่า ฝ่าฝนฝ่าอะไรแต่ว่าสนุกมากแล้วก็ ตอนลงมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยไม่ยากเลยนะคะใช้เวลาไป3ชั่วโมง พี่ๆบอกว่าเลิศมากดีมาก และสำหรับคลิปนี้นะคะรปถือว่ารปพิชิตภูสอยดาวได้นะคะ ในระยะที่ไปกลับเนี่ยประมาณเกือบ 20 กิโลประมาณ 18 กิโลได้ แต่ว่าจริงๆแล้วประมาณมันอยู่ที่10 12หรือ13นะตามที่เขาตั้งไว้แต่จริงๆที่เราตั้งในเนี้ย เดินมาแบบรอบละ นั่นแหละ เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็ เดี๋ยวจะคือยังไงอะแจ้งรายละเอียดเนาะก็คือว่าเนี่ยแหละถ้า ใครอยากมานะคะก็มาได้เพราะว่าอย่างรปเองรปไม่ได้ออกกำลังกายเลยยังเดินได้แต่ว่าทรมานนะคะแต่ว่าถ้าทุกคน อยากมาแล้วเตรียมร่างกายมาก็จะเลิศมากมันก็จะเดินได้ดีกว่านี้ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะไปขึ้นรถแล้วก็ กลับกทมกันไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย